สวัสดีครับ จากในกระทู้นะครับ ก็วันนี้เราลองเอา เอาวงจรที่อยู่ในกระทู้นะครับ ลองมา เข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า ตัวสัญญาณมันจะทำงานในลักษณะแบบไหนนะครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือจะประมาณว่าถ้าคนที่ไม่ใช่เจ้าของรถมาเสียบกุญแจแล้วสตาร์ทรถ สัญญาณภายในห้าวิจะต้องดังขึ้น แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของรถเราจะรู้ว่า เราจะต้องกดปุ่มไหนภายในห้าวิสัญญาณขโมยจะไม่ดังนะครับอ่ะเราลองมาดูกันนะครับ ถ้าสมมติว่านี่ไม่ใช่เจ้าของรถนะครับเขาเสียบเจ้าของเขาเสียบกุญแจเข้าไป เสียบกุญแจ step หนึ่ง step สองเปิดเครื่องขึ้นมานะครับสังเกตนะครับจะมีไฟวิทยุโชว์ อ่ะ โอเค สัญญาณกันขโมยดังนะครับประมาณห้าวิถ้าเราเจ้าของรถ ไม่กดปุ่มสัญญาณจะดังหรือถ้าผู้ไม่รู้ ก็จะไม่รู้ว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหนสัญญาณกันขโมยก็จะต้องดังภายในห้าวินาทีนะครับอ่ะลองใหม่ ผมเสียบเข้ามา step หนึ่ง step สอง ห้าวิครับต้องดัง โอเค จนต้องปิดกุญแจนะครับถึงจะหายดัง ทีนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของรถเราจะต้องทำประมาณนี้ครับเสียบกุญแจเข้าไปบิดกุญแจเปิดขึ้น ภายในห้าวิเราต้องกดปุ่มเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ หนึ่ง อ่ะเรียบร้อยครับกันขโมยไม่ดังละ โอเคนะครับกันขโมยไม่ดัง นี่คือหลักการทำงานที่ผมต้องการนะครับ ถ้าถามว่าจะต้องการแบบ ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมไม่มั่นใจว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีที่ ที่ ขโมยเรียกว่าสตาร์ทรถเราแล้ว พร้อมที่จะเอารถเราไปแล้วแต่มีสัญญาณดังขึ้น ตรงนี้นะครับที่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 เราอยากให้ขโมยเขาฉุกนิดหนึ่ง ว่าเขาจะเอารถเราไปไม่ได้อ่ะอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายละ ถ้าคนที่ไม่รู้เสียบเข้าไปคนที่ไม่รู้ก็คือขโมยนั่นแหละครับไม่รู้ว่าปุ่มลับอยู่ตรงไหน บิดกุญแจเปิดรถ อ่ะสตาร์ทรถด้วยอ่ะผมสตาร์ทรถด้วย สตาร์ทรถแล้วหกวิครับอ่ะ ดัง ขโมยได้ยินเสียงดังถอดกุญแจออก ก็คงจะต้องลังเลสักหน่อยละครับว่าจะจัดการขโมยของเรายังไง ถ้าเราเป็นเจ้าของรถก็สุดท้ายแล้วนะครับเสียบเข้าไป สตาร์ทรถ อ่ะสตาร์ทรถแล้วนะครับหกวิ โอเคผมกดปุ่มรับเรียบร้อยครับขโมยไม่มีดัง โอเคนะครับนี่คือ concept ของของของที่ผมออกแบบขึ้นมานะครับ ก็ เอาไปลองใช้ดูหรือไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับแค่อยากจะ ให้ทุกคนแบบ เออรู้ว่ามันมีวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งที่ที่จะทำให้ขโมยฉุกคิดขึ้นมาเพราะช่วงนี้รถหายบ่อยมาก โอเคนะครับผมสวัสดีครับ